สวัสดีครับพ้อกันมื้อนี้พาพี่น้องมาขุดปูเด้อ ถึงแล้วนี่ครับ ปูนาครับ นี่ตัวใหญ่ซะล่ะ พี่ได้แล้วครับ พาพี่น้องมาขุดปูเอาไปออมครับออมกับปู ได้มาสองสามตัวน้อยๆในกระคุ จังใดกะเป็นกำลังใจนะครับ ห้อยเพิ่นมาขุดแล้วมาขุดน้ำคนเพิ่น มาให้กำลังใจครับว่าสิมานบ่มื้อนี้ มา มีอยู่นี่หูหลายอยู่ยัง อยู่ ปูน้อยก็มีครับ ซุมนี่ตัวน้อยๆครับ ตัวน้อยๆก็ไปอันใส่กัดรถเนาะ เดี๋ยวเพิ่นก้นบ่เบิดครับ นี่ นี่ ได้แล้วครับอีกหนึ่งตัวครับ โอเค ดี นี่อุ้ยโอ้ หนึ่งตัวครับ บางลูกก็ตื้นครับบางลูกก็ลึกเนาะ นี่ตัวใหญ่พร้อมครับ ตัวใหญ่พร้อมอยู่ตื้นพร้อมครับนี่ โอ้ตัวนี้ก็ตัวใหญ่ครับ มาแล้วมาแล้ว <laughs> อีกแล้วเอาเสียมดันออกมาครับ นี่ ตัวใหญ่อยู่ดิ นี่ อีกหนึ่งตัวครับ ครับสิพ่อปนละครับ นี่อีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ก็ตัวใหญ่เลยครับ ตัวแม่ เนี่ยบักใหญ่เลย เดี๋ยวได้เบิ่งผลงานครับมื้อนี้ ได้แล้วก็สิพาพี่น้องไป ป่นครับไปตำป่นเนาะไปอ้อยกับปู ป่นกับปูหรือออยกับปูไปพ้อกัน ยามเฮ็ดอาหารครับวันนี้เฮ็ดแนวกินกินแลงพอดีครับมาหาข้าวเดียวขุดประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ กลับมาบ้านแล้วครับนี่ปูที่เราได้ครับ ส่วนหนึ่งก็ตำแล้วนี่ซุมตัวน้อยๆส่วนนี้ก็แกะครับ แยกชิ้นส่วน แต่อันนี้เราสิไปย่างครับ นี่ ซุมตัวใหญ่เนาะตัวใหญ่เราก็ แยกกระดองออกเอาไว้ย่างครับ ย่างหอมๆเนาะซุมนี้ก็ตำคั้นเอาน้ำ ตำเบิดตัวเลยเด้อครับ ได้มันได้หยังใส่กันไปเลย มันดีครับ ปูยามนี้เนาะยามหนาวยามหนาวแล้วมันดี พอแล้วจักหน่อยเราก็ใส่น้ำเนาะครับ ใส่น้ำลงไป โอ้ กรองครับ กรองดีๆครับ แล้วเราจั่งไปค้างหม้อครับ มันค้างหม้ออ่อม กรองเอาน้ำเนาะ ได้แล้วครับ ข้นๆเลยครับ ค้างหม้อครับ เอาปูของเราลงไปเลยครับ จักหน่อยครับ ส่วนน้ำกับส่วนนี้ลงไป ไปออครับ หม้อเริ่มฟดแล้วครับ เริ่มเดือดแล้ว ใส่ลงไป ปลาร้าน้อยเดียวครับ เด็ก เริ่มอันนี้แล้ว เริ่มจับตัวแล้วครับ เอาน้ำออกน้อยหนึ่งครับ มันปู น้ำเริ่มแห้งแล้วครับ มันปูของเรามื้อนี้ ใส่ผักหอมลงไปเลยครับ หอม หอมมันปู เรียบร้อยครับ ตาแซ่บ ออกะปูครับ ได้แล้ว ง่ายๆครับ เฮ็ดส่ำนี้แหละ มันส่วนหนึ่งเราก็เอามาใส่กระดอง แล้วก็ย่างครับ หอมๆเลยครับ เมนูที่สองครับ จี่ปูนาครับ จี่ดองปูเนาะ หอมๆเลยครับ กำลังฟดอ้อๆๆครับ ได้แล้วครับ เมนูที่สองของเราคือ จี่ดองปูเนาะครับ ได้แล้วเมนูแลงนี้ครับ จั่งใดกะง่ายๆครับ เมนูหากิน หากินนำไร่นาเนาะครับ ยามนี้ครับ เป็นเมนูกับปูนาครับ ได้ออปูนาครับ ออปูนากับจี่ข้าวเหนียวร้อนๆ คุยเบิ่งแหน่ แซ่บ มันเยิ้มๆเลยครับ จั่งใดก็ฝากขอบคุณหลายๆเด้อครับ ที่เบิ่งคลิปจนจบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจครับ ในอนาคตอาจสิมีคอนเทนต์หลายๆมากมายยิ่งขึ้นครับ จั่งใดก็ฝากไปนำแหน่เด้อครับ สวัสดีครับ <laughs> มาเบิ่งไกลๆอีกรอบมาเอาข้าวเหนียวมาจ้ำครับ ข้าวเหนียวมาจ้ำดองปูนี่มันๆนี่ ตาแซ่บครับ